วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามัธยมปลายกศนด่านมะขามเตี้ย วันนี้มานำเสนอโครงงานระบบรดระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติครับ
ผม ผม
ผมชื่อนายพิรพัฒน์
สีดา
ศรีดาครับ
สวัสดีครับผมนายธนพลเต็มธนันท์ครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิศราเกษตรเกื้อกูลค่ะ
พร้อมนำเสนอ
พร้อมนำเสนอโครงงานแล้วค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะครับก็คือ เอ่อ ในปัจจุบันนี้นะครับมี เกษตรกรมากมายที่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบแล้วก็ มี อาจจะมีสิ่งอื่นที่ต้องทำในการในการดำรงชีวิตที่ไม่ใช่งานเกษตรกรอย่างเดียวนะครับ จึงทำให้การรดน้ำต้นไม้พืชผักต่างๆในสวนหรือในไร่ของเขาเนี่ย ทำให้เป็นไปได้ยากอาจทำให้เกิด ต้นไม้ได้รับน้ำไม่เพียงพอทำให้เกษตรกรบางบางคน ทำใช้ใช้การปั๊มน้ำไว้เยอะๆเพื่อที่จะให้ดินเนี่ย ชุ่มชื้นนะครับ ทำให้เกิด การ ใช้น้ำเกินประมาณโดยใช่เหตุนะครับแล้ว ในประเทศไทยเนี่ยมีอากาศที่ร้อนจึงทำให้น้ำที่อยู่ในดินเนี่ยสามารถระเหยออกไปได้ จึงทำให้เกิดเป็นโครงงานชิ้นนี้มานะครับก็คือเครื่องรดน้ำต้นน้ำต้นไม้อัตโนมัติครับจะทำให้ ต้นไม้และพืชผักต่างๆที่ รดน้ำลงไปโดยใช้เครื่องรดน้ำต้นไม้เครื่องนี้เนี่ยสามารถได้รับน้ำอย่างเพียงพอต่อการรดน้ำหนึ่งครั้งและไม่ไม่ไม่ทำให้น้ำที่ ลดลงไปเนี่ยเสียเปล่านะครับ และ วัตถุประสงค์ของ โครงงานนี้นะครับก็คือเพื่อการศึกษาการทำงานของเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติสำหรับเกษตรกรนะครับและเพื่อประยุกต์ใน เพื่อประยุกต์ใช้ความรู้ เพื่อไปในใช้ชีวิตจริงนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะครับ และขอบเขตของการศึกษาเรื่องนี้เนี่ยเราศึกษาการทำงานของระบบควบคุม ของตัวนี้เนี่ย เพื่อเป็นแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรในประเทศไทยของเรานะครับ และ เราดำเนินงานโครงงานนี้นะกศนตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับโดย มีนักศึกษากศนอำเภอด่านมะขามเตี้ยเนี่ยที่ผ่านการเรียนวิชา การใช้พลังงานไฟฟ้าประจำวันจำนวนทั้งหมดสามคนนะครับ แล้ว ต่อไปเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในโครงงานนี้นะครับก็มี มีตัว Arduino มี ตัวเซ็นเซอร์แล้วก็มีตัวรีเลย์มีปั๊มน้ำมีสายยางปั๊มน้ำมีสายแพรหม้อแปลงแล้วก็ power adapter เป็น เป็นแจ็คตัวเมียนะครับ แล้ววิธีการดำเนินงานเนี่ยเราจะ ใช้แผงวงจรก็คือตัว Arduino เชื่อมต่อไปกับตัวรีเลย์นะครับ แล้วก็ เราจะเชื่อมต่อตัว Arduino กับ ตัวเซนเซอร์ก็คืออย่างขั้นตอนแรกเราจะนำ Arduino เชื่อมต่อไปกับรีเลย์แล้วเราก็จะเอา ตัว Arduino เนี่ย
ชี้
ต่อไปกับเซนเซอร์อีกรอบ
ชี้ ชี้ที่งาน
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Arduino นะแล้วเราก็จะ ต่อไปกับตัวเซนเซอร์ก็คือตัวนี้แล้วก็จะมาเสียบตรงนี้ อ่าแล้วก็ต่อไปเราจะเชื่อมต่อตัวรีเลย์ไปกับตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำ ขนาดเล็กแล้วก็เป็น เสียบต่อไปกับที่อะแดปเตอร์แจ็คตัวเมียก็คือเป็นตัวนี้เสียบมาที่ตัวนี้ ก็จะได้เป็นปั๊มน้ำตัวนี้ นะฮะ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็นำตัว Arduino ก็คือเป็นตัวนี้ไปลงโค้ดคำสั่งเพื่อให้ ปั๊มน้ำทำงาน ก็คือถ้าสมมติว่าดินเราแห้งเนี่ย ปั๊มน้ำจะไม่ทำงานก็คือมีความชื้นต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าความชื้นมีมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นกระถางนี้ ปั๊มน้ำตัวเนี้ย จะหยุดทำงานนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ห้าของการทำโครงงานนี้ก็คือเราก็จะไปทดลองกันต่อไปเลยครับ
ค่ะ และในส่วนของการทำงาน